วัสดีครับแฟนรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับ ไทยรัฐ การ์ตูนเซียนะครับสิบเอ็ดพฤศ กุมพฤหัสบดีสิบเอ็ดกุมภาพันธ์สองห้า หกสี่นะครับ คุณเซียเขียนถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ วันก่อนบอกว่า ไปลองลองไปดูซิใครรวย เมื่อปีสองห้าสามศูนย์จากโครงการโทรคมนาคม คนมีวิสัยทัศน์ในหัวเยอะ เรียกว่าเน็บเน็บแซะ แซะไปที่ คุณทักษิณชินวัตรนะครับ แล้วก็บอกว่าไม่เข้าใจพูดเข้าใจโยงแต่ไม่เข้าใจโลก ด้านข้างนี่โอ้โหนี่เขียนแรงนะ คุณเซียเขียนแรงมากว่า ลองไปดูใครทำ ใครฆ่าตัวตายเพราะไม่ได้เยียวยา ลองไปดูใครทำประเทศตกต่ำตั้งแต่ปีห้าเจ็ดถึงวันนี้ และตรงนี้ก็บอกว่าคิดถึง ทักษิณอีกแล้ว เก่งแต่พูดนี่ครับ ขอบคุณการ์ตูนเซียไทยรัฐครับสวัสดีครับ